มวลเพราะฉะนั้นมีคำแนะนำค่ะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะควรที่จะต้องรู้เท่าทันถึงสถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้านะคะก็คือหาองค์ความรู้ในการให้ข้อมูลกับลูกหลานได้อย่างถูกต้องเพราะว่าถ้าไปสำรวจเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาเคยเข้าไปตรวจสอบแล้วนะจะพบว่า
อืม
ร้านที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าบางร้านเนี่ยอยู่ใกล้กับโรงเรียนเขาบอกว่าห่างกันเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง
อื้อฮือ
เด็กๆก็ไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็คิดว่าเหมือนบุหรี่มวนไม่ผิดกฎหมายแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในบ้านเราและที่สำคัญค่ะพ่อแม่ก็ควรที่จะเปิดใจรับฟังเหตุผลไปพร้อมๆกับการดูแลอย่างใกล้ชิดให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในความรักของครอบครัวก็จะทำให้เด็กเนี่ยเลิกใช้ได้ถ้าเกิดว่าลูกของเราเนี่ยติดบุหรี่ไฟฟ้านะคะโดยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะเขามีการจัดกิจกรรมรณรงค์การไม่สูบบุหรี่ภายใต้หัวข้อนะคะหลายๆหน่วยงานตอนนี้กำลังเน้นย้ำเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
อืม ค่ะ
การจัดเสวนาในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือบุหรี่ไฟฟ้าวิกฤตสุขภาวะเยาวชนไทยและกลยุทธ์ชนะสงครามบุหรี่ไฟฟ้าค่ะเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้แก่เยาวชนแล้วก็ครอบครัวถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะคะโดยแพทย์หญิงดาวชมพูนาควิโรอาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเห็นว่าผู้ปกครองค่ะควรมีความรู้เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าทั้งรูปแบบของผลิตภัณฑ์และผลจากสารเคมีเพื่อให้ข้อมูลแก่บุตรหลานถึงพิษภัยได้อย่างเข้าใจและหากพบว่าบุตรหลานหรือว่าลูกของเราเนี่ยแหละค่ะใช้บุหรี่ไฟฟ้าก็ควรที่จะเปิดใจรับฟังถึงสาเหตุหาเวลาใกล้ชิดเพื่อพูดคุยสังเกตพฤติกรรมอารมณ์รวมทั้งหากิจกรรมนะคะที่ช่วยให้เด็กเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองค่ะซึ่งความรักความเข้าใจในครอบครัวเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้บุตรหลานเลิกจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าได้ค่ะ
อ่าจริงๆก็คือเรื่องของความไว้วางใจนะคะ คือถ้าสมมติว่ามีความใกล้ชิดที่เพียงพอเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เด็กก็จะเกิดความไว้วางใจและพูดคุยกับผู้ปกครองได้ แต่บางทีมันจะเกิดขึ้นจาก ภาวะสังคมที่บางทีอาจจะมีเรื่องของการห่างเหินเวลาที่ไม่ตรงกัน หรือพอไม่มีเวลาให้ตรงนี้ค่ะ บางทีก็ทำให้ส่งผลกระทบได้ทำให้เขาไม่กล้าบอก หรือว่าบอกไปแล้วกลัวว่าผู้ปกครองจะไม่เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างที่คุยไปเบื้องต้นถ้ามีเวลาและมีความเข้าใจเด็กเนี่ยค่ะตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยป้องกันให้เขารู้ว่ามีอะไรเขาก็สามารถพูดคุยกับผู้ปกครองได้นะคะ แต่ยังไงก็ตามเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือว่าทำยังไงที่จะเสริมสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นตัวช่วยอย่างมากนะคะที่จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เขาไปใช้บุหรี่นะคะถ้าเขาสัมผัสถึงความรักความอบอุ่นจากครอบครัวได้นะคะ
ทีนี้ทางด้านของแพทย์หญิงนภารัตน์อมรพุทธิสถาพรค่ะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคระบบการหายใจ และเวชบำบัดวิกฤตระบบหายใจ ภาควิชาอายุรศาสตร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ท่านก็ระบุว่าปัจจุบันเนี่ยคือบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่เขาผลิตออกมาในรูปแบบที่ดึงดูดใจ แล้วก็มีการใส่สารนิโคตินแบบใหม่ด้วยนะคะ ที่เรียกว่าเกลือนิโคตินไอสารตัวนี้จะทำให้เด็กสูบง่าย ไม่แสบคอ ไม่เหมือนสูบบุหรี่แบบธรรมดา เพราะฉะนั้นเวลาเด็กมาลองสูบแล้วจะยิ่งติดง่ายค่ะ รับสารนิโคตินได้มากกว่าบุหรี่ธรรมดา ซึ่งแน่นอนพอรับสารได้มากกว่าก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากกว่า ซึ่งจากการศึกษาติดตามวัยรุ่นที่สูบบุหรี่ไฟฟ้ามาเป็นเวลา สี่ ปีเนี่ยนะคะ ท่านบอกว่าพบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบบทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นด้วย เสี่ยงต่อโรคหลอดลมอักเสบเพิ่มขึ้น และเสี่ยงต่อโรคปอดอักเสบนั่นเอง ไปฟังเสียงแพทย์หญิงนภารัตน์กันค่ะ
บุหรี่มวนที่เราที่เราเห็นกันอยู่อ่ะมันจะมีนิโคตินประมาณสิบมิลลิกรัมแต่เวลาคนสูบเข้าไปอ่ะจะได้ปริมาณที่เข้าร่างกายประมาณแค่ หนึ่งถึงสอง มิลลิกรัมต่อมวนแต่บุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งซีซีอ่ะที่ข้อมูลที่ตลาดเขาเก็บมาเนี่ยมีนิโคตินอยู่ประมาณ สามสิบหกถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อซีซี แล้วในในที่อุปกรณ์เติมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามันก็จะมีหลากหลายว่าเป็นแบบ pod ก็ปริมาณน้อยหน่อยถ้าเป็นแบบขวดที่เติมเป็นบ้องเป็นแท้ง มีมีแบบสมมติว่าถ้าเทียบประมาณว่าตัวเติมสามสิบซีซี แล้วเราเอาค่าต่ำสุดที่ทางตลาดหาได้สามสิบหกมิลลิกรัมต่อซีซีคูณสามสิบก็แปลว่า อันนึงอ่ะมีตั้งพันมิลลิกรัมละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมเทียบกับบุหรี่ธรรมดานะก็คือต่ำต่างกันเยอะงั้นเวลาที่เขาเอาไปใส่เติมใน pod ในบุหรี่ไฟฟ้ามันถึงได้แบบโหรับนิโคตินเรียกว่าเรียกว่าไม่เรียกว่าปริมาณเนี่ยเยอะโอกาสเนี่ยเยอะกว่า
ภายในงานนะคะก็มีการจัดเวทีเสวนากลยุทธ์ค่ะเอาชนะสงครามบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้ามีการจัดบูธเผยแพร่ความรู้ในประเด็นบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายนะคะโดยเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็ข้อเท็จจริงค่ะเกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ามีบูธร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลเกี่ยวกับอันตรายจากพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงบูธให้คำปรึกษาเพื่อเลิกบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะทีนี้